คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอารมณ์ของคนเราถึงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับและสาเหตุหนึ่งนั้นก็มาจากเจ้าตัวฮอร์โมนนี่เองนะครับ ฮอร์โมนเป็นสารชีวเคมีที่สร้างขึ้นจากเนื้อเยื่อหรือต่อมไร้ท่อในร่างกาย แล้วถูกลำเลียงไปตามกระแสเลือด เพื่อทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตและการทำงานของส่วนต่างๆในร่างกายให้เป็นไปอย่างปกติครับ ซึ่งถ้าหากร่างกายของคนเรามีปริมาณฮอร์โมนที่ลดลงผิดปกติ ดังเช่นในสตรีที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือน หรือหญิงวัยทอง ก็จะส่งผลทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจครับ ดังนั้นจึงมีการนำฮอร์โมนทดแทนมาใช้กับสตรีที่หมดประจำเดือน เพื่อให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานอย่างปกติ และป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน มะเร็งเต้านม และโรคหัวใจครับ และถึงแม้ว่าฮอร์โมนทดแทนจะถูกนำไปใช้ประโยชน์มากมายกับผู้หญิงสูงวัยนะครับ แต่ว่าการนำไปใช้ทุกครั้งนั้นควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของคุณหมอด้วยนะครับ